กลางเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อ่าวไทยตอนใน บ้านบางตะบูน จังหวัดเพชรบุรี วาฬบรูด้า
ตอนนี้ก็เวลาประมาณเก้าโมงสี่สิบสี่นาทีครับ
คีบด้วย
เนี่ยครับก็ เราออกเรือมานะครับจากตรงบริเวณของ บางตะบูนครับ ตอนนี้ครับทางด้านหน้าผม นี่คือวาฬบรูด้านะครับ ที่เขา มาหากินในตอนนี้นะครับ ซึ่งเราจะจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่าเวลาที่ วาฬบรูด้าเนี่ยครับเขากำลัง หากินพวกปลาตัวเล็กๆนะครับอย่างเช่นพวกปลากระตักเนี่ยครับก็จะมีฝูงของนกนางนวลเนี่ย บินมานะครับเพื่อ มากินปลากระตักด้วยเหมือนกันครับ โหตื่นเต้นมากเลยครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็นี่นะครับโผล่ขึ้นมาอีกแล้วสองตัว นะครับอย่างในช่วงนี้เนี่ยครับก็ เป็นช่วงของกลางเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ ก็ Navigator ก็ไม่พลาดที่จะมา ดู วาฬบรูด้าที่นี่นะครับเพราะว่าเขาเข้ามาหากินในช่วงนี้คราวนี้ก็มากับ พี่เต สมิทสุติบุตรครับ พี่เตเขาก็มาสำรวจนกต่างๆบริเวณของอ่าวไทยตอนใน ก็ตอนนี้ เนื่องจากว่านอกจากนกแล้วเนี่ยครับก็ยังได้ ชนิดอื่นด้วยนะครับก็คือวาฬบรูด้า ก็ตอนนี้เขาก็ อยู่บริเวณรอบๆตัวเราเนี่ยครับ ก็พยายาม เก็บภาพให้ได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาติ๊กเดียวแล้วก็ลงไปใหม่ ก็คาดเดาลำบากครับว่าเขาจะมาโผล่แถวบริเวณไหนแต่ต้องคอยสังเกตดีๆครับ นี่ครับมาอีกแล้ว นี่ครับ เมื่อกี้ อ้าปากขึ้นมาเลยครับ แล้วก็เราจะเห็นนะครับฝูงพวกปลาตัวเล็กๆครับพวกปลากระตักเนี่ยครับก็กระจายเลยแล้วนกนางนวลก็ลุมกินต่อ ที่เจอเป็นพวกนกนางนวลอะไรครับเนี่ย
นางนวลแกลบ
นางนวลแกลบ
ส่วนใหญ่จะเป็นนี่นะตัวนี้ตัวนี้นางนวลแกลบ
ครับ
มันจะมีนางนวลแกลบดำปีกขาวกับนางนวลแกลบธรรมดา
ครับ
ที่จะหากินตามปลาวาฬ
ครับ
สังเกตจากนกนางนวลก็ได้เพราะว่า นางนวลเขาจะบินเหนือเหนือวาฬใช่ไหม
ครับ
เขาก็จะเห็นว่าวาฬ ว่ายน้ำไปไหนเขาก็จะบินตามไปเพราะว่าเวลาวาฬที่ ว่ายไปเนี่ยก็จะมีปลาที่กระโดดกระโดดขึ้นมาแล้วเขาก็จะพวกนางนวลเนี่ยก็จะบินโฉบลงไปจับปลากิน
ครับ ก็เป็นวินาทีที่ ตื่นเต้นน่าดูครับตอนนี้ จะเห็น วาฬบรูด้าเนี่ยครับขึ้นมาบ่อยเลยครับ ในตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นอยู่ประมาณสองตัวนะครับ ไปคู่กันตลอดเลย ในขณะเดียวกันนะครับนอกจากที่เราเห็นวาฬบรูด้าแล้วเนี่ยครับเราก็จะเห็นพวก กลุ่มของนกนางนวลนะครับซึ่งก็จะมีหลายชนิด ก็เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ ไหนๆวาฬบรูด้าเขาก็ผ่านแถวบริเวณนี้ สำหรับ Navigator แล้วก็ไม่พลาดครับที่จะ มาแวะเยี่ยมชมเขาสักหน่อยนึงนะครับแต่บริเวณนี้เขาเรียกว่าอ่าวไทยตอนในครับกับ วาฬบรูด้านั่นเอง ตอนนี้ประมาณ สิบโมงแปดนาทีในช่วงเช้าครับ ทางภาพแล้วอยู่ในทิศทางย้อนแสงนะครับก็กำลังพยายามที่จะ เบี่ยงเรือ ออกไปเพื่อให้ได้ในทิศทางตามแสงแต่ว่าวาฬบรูด้าเขาก็ยิ่งขยับออกไปเรื่อยๆเหมือนกัน โอ้โหตอนนี้นะครับ วาฬบรูด้าเนี่ยครับขึ้นมาแบบ หลายตัวติดกันเลยครับทั้งสองตัวเนี่ยขึ้นมา กินพวกปลากระตักเนี่ยครับตัวเล็กๆเนี่ยโอ้โหพร้อมๆกันสองตัวสามตัวบางทีเลยอ่ะ โอ้โหสวยมากเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลย ช่วงนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาที ครับผมก็ผมคิดว่าในช่วงเวลาอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เขาแบบ พีคของเขาเลยครับนะครับช่วงเช้าๆอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย จะเยอะมากนะครับแล้วก็เขาจะต้อนปลากันเป็นฝูงนะครับแล้วก็ขึ้นมากินเยอะเลยโอ้โหนู่นนี่นะครับดูเลย โอ้โหเพลินมากเลยครับในช่วงนี้นะครับ ก็กำลังจะใกล้เข้าสู่เที่ยงวันนะครับเท่าที่ สังเกตดูเนี่ยนะครับประมาณสักหกตัวได้แล้วมั้งครับ